ก็สบายดีครับ SanMinifarm ครับเนาะ มาแบบหลุมๆ ครับ เอ้า หลุมหยังนี่ หลุมควายนอน โอ้ นึกว่าหลุมเอียนครับนะ มา งัวคือมาทางนี้ครับนะ มื้อนี้งัวมาทางโนนขามครับ ทางปล่อยไปขึ้นไปนะครับเนาะ บัดงัวมาทางนี้ เอ้า พอดีทีมงานลัดมานี่ครับ ของ SanMinifarm อยู่ถนนนะครับพุ้นนะ ไปเกือบครบครับ มานี่สองตัวครับนะ เดี๋ยวมาลัดในฝูงนี่ ไปถามว่าฝูงเมือง่ายวะนะ ฝูงเมือง่ายสิไล่ไปใส่หมู่ครับนะ ไล่ไปใส่หมู่ดีกว่าครับนะ เพราะว่าหมู่ไปเมือแล้วครับนะ ของพ่อฤทธิ์ครับอยู่นี่ เลยแน่แม่น้อม เป็นอีแม่ก้อน แม่นหมดครับ แม่มาลัดแน่นี่ พ่อฤทธิ์ผู้ใดย่างนำแน่ โอ้ ลัดครับนะ นี่ คือบ่ไล่เมือ สิเลี้ยงมันค่ำบ่ เออ ครับ กินเฟืองเสืออยู่ครับนี่ เออ สิเลี้ยงมันค่ำอยู่นี่บ่งัวนั่น คือบ่ไล่เมือ ไปเรื่อยๆ จั่งใดหมู่หนึ่งไปฮอดไสหรอ หน้าด่างน้อยอยู่ไสบ้านนี่ เนี่ย บ่เห็นงัวน้อยบ้านนี่ อยู่นี่บ่นี่ ไหนล่ะลูกมันเด้ มาแล่นขาวนี่ คนละขาว นี่มันมาขาวผิดนี่ นี่ เอ้ย ไปพุ้น ไปพุ้น เขาไปบ้านแล้ว ไปเมือกัน เออ เอ้ย อย่า พี่ อุ้ย พุ้นไป ผมก็ย่านบ่ไล่ ย่านเลี้ยงอยู่
โอ้ย ผู้ใดสิบ่ไล่เนาะ
เฮ้ย
คนหนึ่งหน่วยมันก็ไปตัว
เฮ้ย เร็ว มา ของก้อม ก้อม ก้อม เอ้ย แม่นนี่งัวละ แม่บ่ให้ลูกกินนมนี่ ลูกบ่กินนมแม่นี่ไป
ว่ามันงัวบ้านจานพุ่นเด้นี่ ว่ามันงัวบ้านเฮาเด้นี่ จำบ่ได้
งัวตกก้อม เออ บ่ลัดอยู่ดอกซั่น
งัวก้อมกินไป
งัวก้อม งัวก้อม ซึ่งงัวใหม่ โอ้ ใส่กระดิ่งพร้อม สิใส่กันละ สร้างมันนอนหลงโพด
ถ้ามันนอนมันสิดังบ่
นอนกะซ่างมันว่าแต่มันแนมไปเห็นกระดิ่ง มันเหลื่อม เออ มันเหลื่อมยุบๆ อยู่นั่น เออ น่ายากเว้ย มื้อใดก็ได้แต่ไล่งัวน้อยเว้ย
มื้อวานยังได้งัวทีมชาติบ่วาน
มื้อวานงัวทีมชาติตัว สอยหมู่หนึ่งมาก่อนสามตัว บาดตัวหนึ่งก็แล่นกลับ
ว่ามึงว่าก็บ่ไล่มาให้นำนะ ไล่ไว้นำไหน กูว่าพ่องัวอยู่นี่ กูขี่รถมา กูเพิ่นไล่มาแตะพุ่น
มาแตะพุ่นแล้วว่านี่ นายองว่างัวมึงมันมาแตะพุ่น ว่าซั่น เอ้า
กูบ่ได้ไปฮอดหม่อง นี่ เขาไล่ขึ้นซ้ำ กูอยู่นี่นี่
งานเข้าแล้ววะ บาดนี้มันบ่พ้อหมู่บาดนี้ บ่พ้อหมู่ก็ยืนถามหมู่เสยอยู่บาดนี้ อุ้ย
เห็นแต่แม่แดงๆ มันแล่นหาลูกมัน มันฮ้องหาลูกมัน แม่แดงมึงน่ะ
กูย่านมันลัดไปซ้ำเลย
กูว่าบ่แม่นงัวมึงสำเร็จ ว่างัว โอ้ อาจารย์เด้อ กูจำบ่ได้
มันบ่ มื้อวานนี่มันก็ยากซะเด้บาดนี้ เห็นงัวแล้วไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็ย่างไปซื้อสายไฟ มาค่ำจังได๋มันอยู่นำหมู่อยู่ มานำหมู่อยู่ดอก บัดใดแท้ ขาดปุ๊ด สามตลบมื้อวาน
ไปขี่มารถกูบัด กูไล่หางปลาว่าสิแกงขาดซ้ำ เลยเข้าไปหาทางรถ
จนมืดว่านี่ ไล่งัวจนมืดว่ะ
ยากกว่าไปซื้อมาใส่เลยก็ได้ตัว
ซื้อมาใส่ยังไง ไปสร้างเขาใส่ให้เครื่องออกน้ำ
โอ้ย
ออกซาเล้ง
มันหักบ่ ซาเล้งหักบ่
ซาเล้งทางกลางมันหัก
บ่หักอยู่ไปซ้าย ขนเฟืองหลายโพดเนาะ
ขนฝุ่นนี่แหละ
โอ้ย ขนฝุ่นมันก็คักโพดแล้ว
ขนฝุ่นไปใส่หน้าปัง
ใส่สอบมาดิ โอ้ย บ่ขนเฟืองบ่หักนะเนาะ
เราอัดแหม
ขนดิน
บ่เหลือแล้วซาเล้งเนาะ เอ้ย
โอ้ย ไป
ฝุ่นเทื่อละแปดถุงเก้าถุงเนาะ
เกินพิกัดรถ เกินพิกัดเหล็กมันก็หักแล้วเนาะ
แล้วเราใส่เอียนมันก็หนักไปแฮงหรอก
ใส่เฟียงมันก็พอแฮงแล้ว
เราใส่คุ้มเนาะ
เขาดาม
เฮ้ย เฮ้ย เราเจ็บขาแล้วบ่นั่น คือคำใหญ่แท้ อยู่เฟือง อยู่เฮือน บ่มีเฟืองกินบ่ คือคำใหญ่แท้ เออ บ่ได้เอาเฟืองให้มันบ่ล่ะพ่อ พุ่น คือคำใหญ่แท้
โอ้ย มันหากินเอา
เอ้ย คือคำใหญ่คำนี่เดี๋ยวไปตาแซ่บ เดี๋ยวให้มันกินจักคำเนี่ยเป็นหยังนั่นน่ะ หัวมันจะปั้นแน่นั่น เฮ้ย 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 ออกลูกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ออกลูกว่านเมื่อก่อนนี่แม่ อุ้ย ออกลูกเมื่อก่อนนี่
แรงดีเว้ย
เออ งัวเฒ่ารบเลย งัวเฒ่ารบ งัวเฒ่ากอม ออกลูกใหม่ๆ พาลูกออกอยู่สาเฒ่าพิมพ์ นี่น้อยได้เสย น้องก็บ่มีคนมาเอา ได้เก็บใส่คู่ห้างให้ เออ
บ่เอาไปต้มทาตัว
ผัวของเจ้าของกลับไปฮอดเฮือนก็ออกคือกัน
นี่ก็ตัวเมียตัว
เออ ของผมก็ออกมื้อเดียวกัน
ใกล้จะผู้ออกแล้ว แล้วผู้บ่ทันออกคือสิลำบากไปโดน
เออ นี่ครับ
ก่อนมาเผาอยู่หาหกมื้อวะ
ตัวหนึ่งยังบ่ทัน
เฮาสิเอาไปเบิ่งอยู่ดอกเจ้าของกันเนาะ เฮาสิเอาไปเบิ่งอยู่ดอกเจ้าของมันอยู่ไสบุบาด
บ่ทันนมไข่อยู่นี่
เขาเรียกก่อน เขาเรียกก่อนมาเผาอยู่ตาอาซีหามื้อวะ เขาจะมาเผามื้อเดียวว่า
ออกซ้ำดิ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวเอารถ เดี๋ยวเอารถ ไปทางรถคนเดียวกับแม่มันลงมาแล้ว เดี๋ยวมัน
มันแม่นบ่บาดหมู่นั่นคือกินเสย บาดหมู่นี่ไปฮอดก่อน มันมีคนไล่ให้ มันก็สิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จ้างอีกได้บัด เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หมู่นั่นคือยืนเสยบาดนี่ เอางานเข้าไปแล้ว มีคนไล่ให้บ่เนาะบาด
ไปบ่ ไล่ลัดไปอีกว่า
ปุ้น
ไป ไปไล่
เห็นพากันยืนสิเลี้ยงยามใดเนาะวะ
งัวไผน่ะ งัวกูบ่
เออ คืออยู่
อ้าว แม่น
<laughs> มีเจ้าของมึงว่านั่น เอา <laughs> มันแม่นงัวเจ้าวะ งัวตะพันมานี่ เอาเร็ว งัวเถิกนี่ล่ะ โอ้ บ่หลายงัวมาให้นำเว้ย เฮ้ย เสยแล้วครับ แล่นหน้าแล่นหลังแล้วครับบัดนี้ หมู่นี่สิตัดก่อนแล้วครับ แต่อยู่แต่หมู่นี้ก็บ่ยาก <laughs> ได้อยู่ เอ้ย กินเสือหมู่อยู่พุ่นอีก เอ้ย เอ้ย ว่าถ้าว่าสิเมืออยู่ เขาหนีจากแล้วพุ่น เอ้ย เอ้ย มันติดเสืออยู่ เอ้ย นี่แม่ เอ้ย เอา เอ้ย ยังไงยัง เอ้ย คู่หนึ่งอยู่พุ่น แสดงลงไปลัด เอ้ย ไผ <laughs> เอา โอ้ เอา เขาก็อัดบ่หมดเนาะ ดี ดี เหลืออยู่ก้อนหนึ่งอยู่นั่นน่ะ เอ้ย เฮ้ย มาไล่ยากไล่ซ่าแต่ละมื้อนี่ อยู่นำหมู่ก็บ่ เฮ้ย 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 มันสิทำไม ไอ้ เอ้ย แล้วลงไปหาหยัง มันทางก็มีหยังอยู่ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวมา เอ้ย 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 เอานั่น เอ้ย เฮ้ย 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 บ่มาครับ แล่นเหมือนกันนะ บ่มา มันแล่นอยู่นั่นแหละ ลีลาครับ แต่ละมื้อนี่ ขาดหมู่หนึ่ง ยังหมู่หนึ่งครับนะ แต่เมื่อวานแหละครับนะ กลับจนมืดครับเมื่อวาน <coughs> เอาครับ ใกล้ถึงหมู่แล้วครับนะ คลิปนี้พอๆ ส่ำนี้แล้วครับนะ ถ่ายก็ได้งัวคือเก่าครับนะ อาจจะลำบากนิดนึงครับนะ แต่ก็เป็นปกติครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ